ผลงานของโลกที่พระเจ้าสร้างสรรค์ชิ้นแรก อูยูนี ทะเลเกลือในประเทศโบลิเวีย ทวีปอเมริกาใต้ ทะเลเกลือที่ใสราวกับกระจกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก นี้เป็นผลงานที่สามารถเห็นได้ตั้งแต่เดือนธันวาคม ถึงเดือนมีนาคมของทุกปี
ผลงานบนโลกที่พระเจ้าสรรสร้างชิ้นที่สอง ผลงานที่มนุษย์และธรรมชาติร่วมกันสร้าง คาปาโดเกีย ประเทศตุรกี พื้นที่ที่แสนงดงามและต้องใช้เวลาเนิ่นนานกว่าลมและฝนจะกัดกร่อนหมู่บ้านให้เป็นแบบนี้ได้
และที่นี่ก็คือน้ำตกวิกตอเรียแห่งประเทศซิมบับเว ทวีปแอฟริกา น้ำตกแห่งนี้มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปด เมตร กว้างประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ถือเป็นน้ำตกที่งดงามมากแห่งหนึ่ง และเป็นหนึ่งในผลงานของโลกที่พระเจ้าสร้างขึ้น
ส่วนนี้คือทะเลสาบหลุยส์ซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐอัลเบอร์ตา ประเทศแคนาดา ที่นี่ถูกเรียกว่าอัญมณีที่พระเจ้าเจียระไนขึ้นมา วิวทิวทัศน์ที่แสนมหัศจรรย์ ซึ่งมีภูเขาวิกตอเรียเป็น background ทั้งหมดนี้เป็นผลงานอันยิ่งใหญ่ของโลกที่พระเจ้าสร้างขึ้น แต่ยังมีอีกผลงานหนึ่งอยู่ในประเทศเกาหลีที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน